ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2022 โหมข่าวต่อเนื่องลิเวอร์พูลสนคว้าอาเซนซิโอตบท้าย Here we go โรมาโน่คอนเฟิร์มดิมาเรียซบยูเวนตุส แข้งใหม่รายแรกยุคเจ้าของใหม่เชลซีจ่อเซ็นสเตอร์ลิงเสริมทัพ เว็บตรงราคาดีที่สุดในเอเชียมีครบจบที่เดียวเชียร์มันสะใจ add ไลน์ @222U ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น โหมข่าวต่อเนื่องลิเวอร์พูลสนคว้าอาเซนซิโอตบท้าย สื่อเมืองกระทิงดุรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับว่าลิเวอร์พูลมีใจดึงมาโกอาเซนซิโอปีกทีมเรอัลมาดริดจริงและสบโอกาสได้ตัวในราคาที่ย่อมเยาเป็นการสัญญากับนักเตะใหม่รายสุดท้ายก่อนจะปิดตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรล่ะครับลิเวอร์พูลแสดงท่าทียุติการช้อปปิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับหลังได้นักเตะใหม่มาร่วมก๊วน3รายโดยมีคาวินแลมซี่เป็นการจ่ายตลาดรอบสุดท้ายต่อจากฟาบิโอคาวันโยแล้วก็ดาวินนูนเยสล่ะครับถึงกระนั้นสื่อสเปนิชก็ประโคมข่าวไม่เลิกนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมของหงแดงหวังจะได้ตัวอาเซนซิโอไปเสริมขุมกำลังเพิ่มอีกรายก่อนจะปิดตลาดอย่างแท้จริงโดยล่าสุดสปอร์ตได้ปูดข่าวนะครับว่าเรดแมชชีนมีโอกาสสมหวังสูงเนื่องจากเอซีมิลานถอยทัพล้มเลิกแผนการสัญญากับนักเตะทีมราชันชุดขาวลงไปแล้วล่ะครับและที่สำคัญแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็พร้อมโละอาเซนซิโอออกจากทีมด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้ได้ตั้งค่าหัวของเขาเอาไว้ที่30ล้านยูโรหรือประมาณ 1,118 ล้านบาทแต่ล่าสุดตัวเลขถูกปรับลงมาเหลือแค่20ล้านยูโรหรือประมาณ745ล้านบาทเท่านั้นนะครับเนื่องจากพ่อค้าแข้งในวัย26ปีไม่อาจยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติได้แหละครับทั้งนี้อาเซนซิโอซึ่งผ่านการลงสนามกับทีมชาติสเปนไปแล้ว28นัดย้ายจากและอัลมายอร์กาในปี 2014 ด้วยค่าตัว 3.9 ล้านยูโรหรือราว 145 ล้านบาทเขาลงบู๊ให้กับราชันชุดขาวไปแล้ว 235 นัดในทุกรายการและคลำเป้าได้ 49 ประตูแหละครับ Here we go โรมาโน่คอนเฟิร์มดิมาเรียซบยูเวนตุส อังเคลดิมาเรียปีกจอมเก๋าชาวอาร์เจนตินตกลงย้ายซบยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวแล้วนะครับหลังเพิ่งหมดสัญญากับแปแอชเชคาดเตรียมเข้าตรวจร่างกายกับเจ้ามาลายพร้อมๆกับปอพ็อกบาฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังประกาศยืนยันว่าอังเคลดิมาเรียกองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาตกลงย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งกาโชเซเรียอาเป็นที่เรียบร้อยและคาดว่าจะเดินทางมาตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้นะครับเกี่ยวข่าวระดับเทียร์หนึ่งทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของตัวเองว่า อังเคล ดิมาเรียไปยูเวนตุส here we go บรรลุข้อตกลงย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว คาดว่าดิมาเรียจะบินมาที่อิตาลีในสัปดาห์นี้ ขณะที่ปอพ็อกบาก็อยู่ที่ตูรินในวันเสาร์นี้ดีลเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน สัญญาของดิมาเรียเป็นเวลา 1 ปี เอกสารพร้อมจะทำการเซ็นในเร็วๆนี้ โรมาโน่เผยแหละครับทั้งนี้ดิมาเรียกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากเพิ่งหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนให้ความสนใจนะครับ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเจ้ามาลายยูเวนตุสที่ได้ลายเซ็นไปครอบครองแหละครับ ทั้งนี้ดิมาเรียในวัย 34 ปี เคยผ่านการค้าแข้งในลีกชั้นนำของยุโรปมาแล้วหลายแห่ง ทั้งเบนฟิก้า และอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมง ก่อนที่จะย้ายมาเล่นในลีกอิตาลีครั้งแรกกับเจ้ามาลายยูเวนตุสแหละครับ แข้งใหม่รายแรกยุคเจ้าของใหม่เชลซีจ่อเซ็นสเตอร์ลิงเสริมทัพ สื่อเมืองผู้ดีตีข่าวเชลซีในยุคเศรษฐีอเมริกันก็เลยได้สัญญานักเตะใหม่รายแรกเต็มแก่แล้วนะครับ หลังจากเจรจาคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิงปีกส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างราบรื่น The Independent รายงานข่าวว่าท็อดโบลี่เจ้าของใหม่ทีมสิงห์บลูส์กำลังจะคว้านักเตะใหม่รายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ มาสร้างความแฮปปี้ให้กับกองเชียร์ในอีกไม่นานนะครับ หลังจากตกลงค่าตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้ว เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นแหละครับ สเตอร์ลิงกับกาเบรียลเจซุสถือเป็น 2 แข้ง big name ที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้ายินดีเปิดทางให้ย้ายทีม หลังจากที่นายใหญ่ชาวสเปนิชเสริมเกมรุกสู้ศึกฤดูกาลหน้าได้เรียบร้อย ทั้งการสัญญากับฮูเลียนอัลวาเลสกองหน้าชาวอาร์เจนตินตามมาด้วยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์แหละครับแถมปล่อยดาวยิงแซมบ้าออกไปให้กับอาร์เซนอลได้สำเร็จเช่นกันสำหรับสเตอร์ลิงซึ่งน่าจะต้องอำลาสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมหากหวังจะลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับน่าจะมีค่าตัวในการย้ายทีมสู่ทีมเงินถุงเงินถังแห่งลอนดอน 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,956 ล้านบาท บวกกับค่า add-on อีก 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 434 ล้านบาทนะครับ อีกทั้งเชื่อว่าปีกจอมพลิ้วจะย้ายมาเป็นขุนพลใหม่ของเชลซีทันในการร่วมบินทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกาด้วยนะครับทั้งนี้สเตอร์ลิงซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของสิงห์บลูส์ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว 7 ปีนะครับและได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 สมัย โดยเขาลงเล่นให้กับทีมดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์เป็นสิ้น 337 นัด และยิงได้ 109 ประตูกับอีก 77 แอสซิสต์นะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ